สวัสดีค่ะ ฟอร์จูน CGM48 ค่ะ เป็นหนึ่งในสมาชิกโปรเจกต์พิเศษ INDY CAMP นะคะ ซึ่งโปรเจกต์นี้เนี่ยก็เป็นโปรเจกต์ที่ได้ให้ฟอร์นะคะ ได้ออกมาโชว์ทักษะทางด้านดนตรีนะคะ แล้วก็ดึงความเป็นตัวตนของฟอร์อีกมุมหนึ่งออกมาให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ซึ่งโปรเจกต์นี้เนี่ยก็ได้ให้หนูนะคะ ได้เรียนรู้กระบวนการทำเพลงต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการคิดชื่อเพลง แต่งเนื้อร้อง แต่งทำนองนะคะ เล่นดนตรี หรือแม้กระทั่งการคิดคอนเซปต์มิวสิกวิดีโอเพลงด้วยนะคะ ซึ่งก็เป็นประสบการณ์ใหม่ที่ดีมากๆเลยค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ พี่รัฐจากวง Tattoo Color แล้วก็ทีมแพลตฟอร์มมักกะสันนะคะ ที่ได้ให้คำแนะนำดีๆกับพวกเรานะคะ ก็ยังไงนะคะ ฝากติดตามผลงานเพลงของหนูด้วยนะคะ ชื่อเพลงว่าคงทำได้แค่รอหรือว่า Last Thing I Can Do นะคะ ซึ่งเนื้อหาของเพลงเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับความรักที่ไม่สมหวังค่ะ เพราะว่าเรากำลังรอใครสักคนหนึ่งอยู่นะคะ ซึ่งการรอของเราก็อาจจะไม่มีความหมายนะคะ ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นเพลงเดี่ยวเพลงแรกของหนูด้วย แล้วก็ตั้งใจทำมากๆเลยนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนไป enjoy เพลงของหนูกันด้วยนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาร้องโชว์นิดนึงนะคะ โอเค <coughs> สุดท้ายคงทำได้แค่รอใช่ไหม เพราะมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ที่จะเลิกรู้สึกกับเขาที่ทำได้เพียงแค่ รอให้วันเวลาพัดพาเธอกลับมา ไม่ว่าจะนานเท่าไรการเดินทางจบลงเมื่อใด ฉันหวังว่าเธอจะกลับมา เย้ ประมาณนี้แล้วกันนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ สามารถไปฟังเพลงของหนูได้บนแพลตฟอร์มออนไลน์ แล้วก็สามารถขอเพลงคงทำได้แค่รอ Last Thing I Can Do ที่คลื่นวิทยุนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย